สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปก่อไฟเตาถ่านอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีนี้นะครับ ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ ก็หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการก่อนะครับ เราก็จะนำถ่านนะครับใส่ ตะแกรงนะครับ แล้วก็เอามาตั้งไว้ที่เตาแก๊สเรานะครับ ก็หลายๆบ้านนะครับ ก็จะมีเตาแก๊สกันทุกบ้านนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะ ต้มจะนึ่งนะครับ เราก็จะใช้เตาถ่านนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแก๊สนะครับ ถ้าเราจะก่อไฟครับ เราจุดแก๊สนะครับมาแล้วก็เอา ถ่านนะครับ มาปิ้งนะครับ หรือเอามาติดไฟไว้แบบนี้นะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งนาทีนะครับถ่านเราก็จะแดงนะครับ เราก็จะเอาไปเป็นเชื้อไฟได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการที่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีนี้ นี่นะครับ ยังไม่ถึงนาทีนะครับ ไฟก็ติดถ่านแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่นะครับถ่านเรานะครับ ก็แดงแล้วนะครับ คือเอาไปไว้ที่ เตาแก๊สนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับถ่านเราก็จะติดไฟแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ นำถ่าน เอามาใส่นะครับ เพื่อให้เขาอาจได้ติด เต็มเตานะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาถ่านมาใส่เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีนี้นะครับ ในการจุดไฟเตาถ่านนะครับ ที่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เตาเราก็ติดเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ ไม่นานนะครับ เราไม่ต้องไปหาเชื้อไฟที่เป็นพวกน้ำมันหรือพวกยางรถยนต์นะครับ เพราะว่าจะทำให้ อ่ายางรถยนต์เวลาเผาก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ อ่าไม่ดีต่อสุขภาพเรานะครับ เราใช้ ถ่านนะครับ เอาไป ตั้งกับเตาแก๊สนะครับ ก็ไม่ถึง นาทีนะครับถ่านเราก็แดงแล้วก็เอานำไปเป็นเชื้อไฟได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็จะตอบทุกคลิป ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ